สวัสดีครับแฟนเพจ Eager of Know วันนี้เราจะมานำเสนอให้ทุกท่านเห็นว่า ใครที่เป็นผู้อวดอ้างกันบ้างในปัจจุบันนะครับ ในปัจจุบันมีข้อถกเถียงกันหลายอย่างมากว่าทำไมคนนั้นถึงเห็นผีหรือทำไมคนนั้นถึงรู้กรรมชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นพันหมอดูคนดังก็ดีรวมหรือพระชื่อดังก็ดีและแม่ชีคนดังก็ดี ที่เขาพูดมาเขารู้จริงหรือไม่จริงอย่างไร ในเรื่องนี้พระพุทธเจ้าเคยกล่าวไว้ให้แก่พุทธบริษัททั้งสี่ได้รับฟังธรรม กล่าวคือคำว่าอจินไตย อจินไตยแปลว่าสิ่งที่ไม่พึงคิด หรือไม่อาจรู้ได้ด้วยความคิด และถ้ายังขืนคิดให้รู้ได้ก็จะกลายเป็นผู้ที่มีความเครียดจนเป็นบ้าเสียสติไป อจินไตยคำนี้มีอยู่สี่อย่างคือ หนึ่ง พุทธวิสัย หรือวิสัยของพระพุทธเจ้า สอง ญาณวิสัย หรือวิสัยของผู้ใดญาณ สาม กรรมวิบาก หรือผลจากกรรมที่เราเคยทำมา สี่ โลกจินดา หรือความคิดเรื่องโลก ทั้งสี่อย่างนี้พระผู้มีพระเจ้าได้ตรัสว่าไม่ควรคิด ผู้ที่พึงคิดจะมีส่วนแห่งความเป็นบ้า ซึ่งได้รับความลำบากโดยเปล่าประโยชน์ หนึ่ง พุทธวิสัย พุทธวิสัยเป็นวิสัยของพระพุทธเจ้านั้น ผู้ที่ไม่ใช่พระพุทธเจ้า คิดอย่างไรก็ไม่สามารถเข้าถึงวิสัยของพระพุทธเจ้าได้ มีอานุภาพของพระพุทธคุณและพระสัพพัญญูญาณเป็นต้น สอง ญาณวิสัย คือวิสัยของผู้ได้ญาณในอภิญญาญาณ ผู้ที่มิได้ญาณคิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออกว่าทำไมผู้ที่ได้ญาณอภิญญาญาณจึงสามารถแสดงฤทธิ์ต่างๆได้ เช่นเหาะได้ หายตัวได้ ดำดินได้ และอื่นๆเป็นต้น ผู้ที่ได้อภิญญาญาณประเภทนั้นๆเท่านั้นจึงจะรู้ได้ สาม กรรมวิบาก คือผลของกรรมที่คนธรรมดาไม่อาจรับรู้ว่ากรรมที่ตนได้กระทำในปัจจุบัน นั้นเกิดจากการทำอะไร ทำให้เราเป็นอย่างนี้อย่างนั้น หรือทำไมเขาถึงต้องมาจองเวรจองกรรมเรา เราทำไว้แต่เมื่อใด คิดไปเท่าไหร่ก็คิดไม่ออก คิดมากไปก็จะเป็นบ้าไปเสียเปล่า ผู้ที่รู้ผลของกรรมได้อย่างถ่องแท้ ต้องเป็นผู้ที่ระลึกชาติได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด จึงสามารถรู้ได้ว่ากรรมที่เกิดตั้งแต่ต้น เกิดเพราะอะไร เพราะถ้าเราไปตีหัวเขาไว้ก่อน ชาติต่อมาเขาก็ต้องมาตีหัวเราคืน ชาติต่อไปเราก็ไปตีหัวเขาอีก และหากในขณะนั้นเราถูกโมหะโทสะครอบงำทำให้ทำเกินเลยออกไป ผลแห่งกรรมนั้นก็จะกลับมาสนองเพิ่ม ดังนั้นหากถ้าเราไม่สามารถระลึกชาติได้ทั้งหมดจะไม่สามารถรู้เลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแท้จริงแล้วเป็นอย่างไรดังเช่นหากเราระลึกชาติได้ห้าร้อยชาติแต่กรรมที่เราได้กระทำไว้ ทำไว้เมื่อชาติที่ห้าร้อยห้าสิบ ผู้ที่ระลึกชาติได้เพียงแค่ห้าร้อยชาติก็จะไม่สามารถรู้เลยว่ากรรมที่ทำ นั้นเกิดอย่างไรเป็นมาอย่างไร ยิ่งเป็นกรรมของผู้อื่นด้วยแล้วยิ่งไม่สามารถรู้ได้ เพราะการระลึกชาติได้ไม่ได้บอกถึงว่าเราจะรู้ในสิ่งที่ผู้อื่นทำกรรมไว้และแน่นอนที่สำคัญหากถ้าเราเพียงเชื่อแค่วิญญาณ ว่าชาติที่แล้วเขาได้ทำกรรมกับเราไว้อย่างไร นั่นคงไม่สามารถเชื่อถือได้เพราะวิญญาณหรือเทพต่างๆยังอยู่ในกามภูมิ มีรักโลภโกรธหลงมีเรื่องโกหกเป็นธรรมดา ถ้าหากเราจะตกลงตรงใจเชื่อพวกนี้แล้ว ก็มีแค้วกับเราโดนโกหกได้หรือเปล่า ซึ่งผู้ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรติดตาม ไม่ว่าจะเราหรือคนอื่นมาก็ดี ผู้นั้นต้องรับความทุกข์ทรมาน แต่ที่เขาอยู่รอก็เพื่อทำให้เราได้รับกรรมที่เคยก่อกับเราไว้ในสิ่งที่เขาจองเวรอาฆาตเราไว้ เขาคงไม่มีทางที่จะบอกเราดีๆหรือยอมบอกเราแน่ๆว่าทำอย่างไรเขาถึงจะเลิกจองเวรจองกรรม อันนั้นไม่มีทางเพราะขนาดยอมทนเจ็บช้ำทรมานเพียงเพื่อจะให้เราได้สาแก่กรรมที่เราจะกระทำไว้ ในการที่เขาจองเวร ฉะนั้นใครก็ตามที่สามารถพูดคุยกับวิญญาณหรือ สื่อสารกับวิญญาณและเชื่อในสิ่งที่วิญญาณได้บอกนั่นเป็นไปไม่ได้เลยที่คนที่โกรธแค้นและจองเวรจะพูดเรื่องจริง ดังเช่นพระเกจิอาจารย์โบราณที่ท่านอยากจะช่วยเหลือ ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก เพราะโดนเจ้ากรรมนายเวรจองเวรจองกรรม ท่านก็ทำเพียงแค่ ขอบิณฑบาตกับเจ้ากรรมนายเวรหากเจ้ากรรมนายเวรไม่ยอมแล้วไซก็ไม่สามารถเข้าไปยุ่งได้ ก็คงต้องปล่อยให้เป็นตามเวรตามกรรม เนื่องจากถ้าหากพระเกจิอาจารย์ท่านนั้นเข้าไปยุ่ง ก็จะเป็นการไปแทรกแซงกรรมของผู้อื่นซึ่งตัวเองก็มีผลแห่งการทำนั้นเกิดขึ้นเหมือนกัน ทางเดียวคือทำให้ทั้งคู่ยอมอโหสิกรรมให้ซึ่งกันและกัน ไม่ทำให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดได้เปรียบหรือเสียเปรียบ ให้ทั้งคู่หลุดพ้นจากบ่วงกรรมร่วมกัน นั่นจึงเป็นการแก้กรรมแล้วหยุดกรรมหรือช่วยเหลือผู้อื่นโดยที่ไม่มีใครเดือดร้อน ท่านเองก็จะไม่ต้องรับผลแห่งกรรมนั้นไปด้วย อีกอย่างผู้ที่สามารถระลึกชาติได้อย่างไม่มีขีดจำกัด มีเพียงพระพุทธเจ้าเท่านั้น เนื่องจากว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้มีสัพพัญญูญาณ เป็นญาณแห่งการรู้แจ้งดังนั้นจึงสามารถระลึกชาติได้อย่างไม่มีขีดจำกัด มียถากัมมูปคญาณ ญาณที่เข้าถึง มียถากัมมูปคญาณญาณที่เข้าถึง มียถากัมมูปคญาณญาณที่เข้าถึงกรรมของสัตว์ตามความเป็นจริงพระสัพพัญญูตญาณญาณที่ทรงรอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คนอื่นไม่มีทั้งยังมีพระอนาวรญาณญาณที่ไม่มีอะไรมาปิดกั้นที่คนอื่นที่มิใช่พระพุทธเจ้าไม่มีเพราะฉะนั้นหากเราจะมานั่งคิดเรื่องกรรม หรือใครก็ตามที่จะรู้เรื่องกรรม ป่วยการ ที่จะรู้ผลแห่งกรรมว่ากรรมที่เราได้กระทำมาจากไหนเมื่อใด เพราะเรามิใช่พระพุทธเจ้า ที่จะสามารถระลึกชาติได้ โดยที่ไม่มีขีดจำกัด จะได้รู้สาเหตุตั้งต้นแห่งกรรมนั้น และสามารถยุติได้ สี่ โลกจินดาคือความคิดเกี่ยวกับเรื่องโลก เช่น ใครสร้างโลก พระจันทร์เกิดอย่างไร พระอาทิตย์เกิดอย่างไร ใครสร้างภูเขา ต้นไม้ เป็นต้น คิดมากไปไร้ประโยชน์ เพราะไม่อาจรู้ได้ ด้วยเหตุข้างต้น อจินไตยทั้งสี่อย่างนี้ บางท่านอาจจะคิดว่า ตนเองคิดแล้ว รู้แล้วก็ได้ ซึ่งก็เพียงรู้ได้เพียงวิสัยของตนเท่านั้น พระอรหันต์ก็รู้เท่าวิสัยของพระอรหันต์ จะมารู้เทียบเท่าวิสัยของพระพุทธเจ้านั้นเป็นไปไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นท่านจึงเตือนว่า สิ่งทั้งสี่นี้ไม่ควรคิด คิดไปอาจเป็นบ้าลำบากโดยเปล่าประโยชน์ ทั้งนี้เพราะท่านเหล่านั้นมิได้สะสมสติปัญญาบารมี ที่มีความรู้มาเสมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ต้องสะสมญาณบารมีอย่างน้อยถึงสี่แสนอสงไขยกัปเลยทีเดียว ในสมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าก็เคยถูกผู้อื่นถามด้วยเรื่องอจินไตย เช่นจักรวาลกว้างเท่าไหร่ มีขอบเขตแค่ไหน นรกสวรรค์มีจริงหรือไม่ ถ้ามีอยู่ที่ไหน ถ้าสำเร็จพระอรหันต์แล้วจะอยู่ยังไงหลังความตาย และรวมถึงเรื่องกำเนิดโลก พระองค์ก็ทรงมีเทศโปรดบ้างบางส่วน แต่ทรงแจ้งให้เห็นชัดเจนว่าโลกจะกำเนิดอย่างไรก็ช่างมัน สิ่งสำคัญคือเรื่องกิเลสตัณหา ซึ่งเป็นเรื่องที่ควรตัด ไม่ว่าจะเป็นกามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา หากเราตัดเรื่องพวกนี้ได้แล้วไซเราจึงสามารถพ้นทุกข์อย่างถูกต้อง โลกจะเกิดอย่างไร ใครตายแล้วไปไหน ไม่ได้มีผลที่ทำให้เราได้มีความพ้นทุกข์ เอาละครับ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ หวังว่าเรื่องอจินไตยคงทำให้แฟนเพจ Eager of Know ได้มีความรู้เพิ่มเติมกันนะครับ จะได้ไม่ถูกผู้อื่นหลอกเอาได้ง่ายๆ และติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าดูจบแล้ว รบกวนกดติดตามทางด้านล่าง หรือถ้าดูแล้วชอบใจได้ความรู้ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจได้ไม่ว่ากันนะครับ ถ้าไงวันนี้ทางเราขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ